คำเตือนก่อน ใช้ไดโว่ต้องรู้สิ่งนี้ ครับ พอดี ได้ข่าวมากับเพื่อน ชาวสวนด้วยกันกับ เพื่อนแฟนคลับด้วยกันก็ คุยกันมาว่า ใช้ไดโว่แล้ว ถูกไฟดูดเสียชีวิตครับก็เป็นที่น่า เสียใจครับ การใช้ไดโว่นี่แหละครับเป็นเครื่องไฟฟ้าที่มันค่อนข้างอันตรายนะครับ มีไดโว่กับเครื่องทำน้ำอุ่นสองอย่างนี้แหละครับอันตรายมาก เพราะว่ามันอยู่ในน้ำครับไดโว่ก็ ตัวมอเตอร์มันอยู่ในน้ำเราก็ต้อง ต่อสายไฟลงไปในน้ำ ทีนี้เวลามันรั่ววะเนี่ยเราอยู่ในน้ำด้วยเราไม่สามารถที่จะ วิ่งหลุดออกมาจากในน้ำให้ไฟไม่ดูดเราได้ก็ถ้าไม่มีคนช่วยก็จะเสียชีวิตนะครับ คล้ายๆกันกับเครื่องทำน้ำอุ่นครับอยู่ในห้องน้ำก็เหมือนกันครับ เราอยู่ในห้องน้ำแล้วคนช่วยถ้าไม่มีคนช่วยก็มีอย่างเดียวครับเสียชีวิตครับ ทีนี้ไดโว่เนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆเป็นปั๊มที่ใช้กัน ทั่วไปครับไม่ว่าบ้านเล็กบ้านน้อยอุตสาหกรรมเล็กอุตสาหกรรมใหญ่ก็ใช้ไดโว่ไดโว่มีหลายประเภท ไดโว่ แรงสูงแรงกลางแรงต่ำก็มีครับแล้วก็ไดโว่ที่ใช้ตามบ้านก็คือถ่ายน้ำเป็นปลาเป็นเลี้ยงปลาคาร์ฟหรือว่า ถ่ายน้ำให้กับสัตว์เลี้ยงก็ได้ครับ ทาง กรมฟาร์มกรมอะไรก็เอาไว้ถ่ายน้ำเสียอะไรก็ได้ครับทีนี้ไดโว่เนี่ยอยากจะบอกว่า ก่อนซื้อไดโว่เราต้องดูว่าไดโว่เนี่ยมัน มีมาตรฐานรับรองไหมนะครับ อย่าไปซื้อไดโว่ถูกๆมาครับไอ้บางทีเนี่ย มันถูกกว่าไอ้ของมาตรฐาน 2-3 เท่าเลยก็เห็นถูกก็เลยซื้อมาครับ นั้นไม่ปลอดภัยครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ไดโว่เนี่ยมันเป็นอันตรายครับก็อยากจะบอกว่า เอาสมมุติว่าเราซื้อมาแล้วนี่แหละครับดูหน่อยนะครับว่ามันมีสายดินไหม ปกติแล้วไดโว่หรือว่า เครื่องทำน้ำอุ่นจะเน้นเรื่องสายดินนะครับสายดินต้องต่อนะครับ สายดินของไดโว่เนี่ยจะมี2อย่างถ้าเป็นไดโว่ใหญ่ก็จะมีสายดินมาให้แยกต่างหากเลยเดี๋ยวถ้าเป็นไดโว่เล็กเนี่ยมันจะมีปลั๊กมาแล้วก็มีแยกสายดินเล็กๆสีเขียวๆออกมาแล้วก็มีครีมคีบนะครับ เวลาเราใช้เนี่ยเราต้องเอาไอ้สายดินเนี่ยครีมคีบไปคีบที่ดินนะครับ ไม่ใช่ไปคีบที่ดินนะครับหมายความว่าไปคีบที่โลหะที่เป็นท่อประปาถ้าไม่มีจริงๆก็ เราก็หาเหล็กมาต่อครับหาที่ชื้นๆต่อแล้วก็ต่อสายมาคีบกับตัวนี้นะครับ มันก็จะปลอดภัยครับมัน บางทีมันถ้าดินไม่ค่อยพอก็ดูดบ้างครับนิดๆหน่อยๆมันทนได้มันสามารถที่จะ ดิ้นหลุดออกมาจากการดูดของไฟฟ้าได้ครับ เพราะนั้นเรื่องสายดินเนี่ยครับไดโว่สำคัญมากครับก็อยากจะฝาก เพื่อนสมาชิกทุกคนว่าซื้อไดโว่นะครับซื้อที่มีมอก.นะครับซื้อที่มีสายดินนะครับ เวลาใช้จะได้ปลอดภัยแล้วก็ไดโว่หรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเวลาซ่อมเนี่ย ถ้าร้านซ่อมที่ไม่มาตรฐานหรือว่าร้านซ่อมที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยอย่าทำนะครับเพราะเขาไม่รู้ว่าไฟรั่วหรือไม่รั่วหรอกครับ มันจะดูดเมื่อไหร่คือมันไม่ดูดมาแล้วก็มาดูดเราครับ แล้วเราก็เป็นตัวเสี่ยงที่จะทำให้เรา บาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากเรื่องไดโว่นะครับแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้สายดินนะครับก็อยากจะบอกว่าอยากจะแชร์และอยากจะให้ส่งต่อเพื่อนๆให้มากๆครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอยากจะให้พี่น้องชาวสวนทุกคนปลอดภัยครับครับผมก็รักชาวสวนทุกคนครับเพราะว่าผมพ่อแม่ผมก็เป็นชาวสวนครับครับสวัสดีครับชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ